อันนี้ก็ดูเรื่องก้นหอยนะคะในมือ อันนี้ถ้าเมื่อกี้เราจำเรื่องเนินได้แล้ว ตรงนี้ก็ไม่ต้องจำนะคะ ก็คือมีก้นหอยนะคะ ในนิ้วชี้ก็บอกใครสอนใครใครก็เชื่อนะคะ สั่งใครก็ได้นะคะ มีอำนาจบารมีนะคะ พูดแล้วคนเชื่อเนี่ยคือมีอำนาจนะคะ มีบารมีอยู่แล้วนะ พูดถึงเชื่อนะคะอ้าวอันนี้เหมือนกันค่ะ สมมติว่านิ้วนางมีก้นหอยก็มีชื่อเสียงเกียรติยศอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องไปจำนะคะ ไม่ต้องไปท่อง เมื่อกี้เราเข้าใจเรื่องเนินแล้วเอามาใส่ได้เลยนะคะ มีนิ้วโป้งมีอำนาจบารมี อันนี้ไม่มีในตำราก็จำไว้ก็ได้ แต่หลักๆคืออันนี้ค่ะ ตรงกลางนี้ที่ราบลำบากนะคะ มีก้นหอยเกิดขึ้นมาเป็นสายพระโพธิสัตว์ อันนี้อาจารย์โต้งเป็นคนบอกเองนะคะ ว่าไปเจอผู้ใหญ่บ้านนะคะ ที่อยู่ทางภาคอีสาน มีแบบนี้เลยนะคะ คนที่ผีเข้าในหมู่บ้านให้ผู้ใหญ่คนนี้แตะตัวผีออกเลยนะคะ แต่มีเส้นนี้ไม่รวยนะคะ อาจารย์โต้งบอกถ้าจะรวยต้องสักลายมือกับอาจารย์โต้งด้วยเช่นกันนะคะ ข้อมือมี3อย่างนะคะ ข้อมือเงินสร้อยเงินสร้อยทองสร้อยหน้า ถ้ามีครบ3ข้อมือแล้วสามารถทำธุรกิจส่วนตัวได้ ถ้าไม่มีนะคะ เอ๋ไม่แนะนำให้สักนะ <laughs> บางคนไปสักเอ๋ว่าอันนี้อันตรายเพราะมันมีเส้นเลือดนะคะ ก็คือหาคนมาเป็นหุ้นส่วนนะคะ คนที่สามารถทำธุรกิจกับเราได้ เราก็หามาเป็นหุ้นส่วนเรา ธุรกิจนี้เราอาจจะไม่ทำคนเดียว อาจจะใช้ชื่อลูกชื่อสามีเข้ามาเป็นทุนหุ้นส่วนกับเราด้วยนะคะ เพื่อให้ธุรกิจทำได้ ถ้ามีเกิน3ข้อนะคะ ก็คือทำธุรกิจได้หลายอย่าง มีธุรกิจหลายอย่างได้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่ดูนะคะคร่าวๆนะคะ